ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการเน้นย้ำให้กับประชาชนชาวเชียงใหม่และผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ทุกคนนะครับให้สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ออกมานอกเคหสถานหรือว่าสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันหลังจากที่ยอดผู้ป่วยสะสมในขณะนี้เฉียด สามพัน รายครับ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นำรถชีวนิรภัยออกคัดกรองเชิงรุกให้กับกลุ่มเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีการระบาดเป็นวงกว้างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยวันนี้ได้นำมาบริการตรวจให้กับที่บริเวณลานจอดรถศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการกระจายตัวของเชื้อขยายเป็นวงกว้างไปสู่ชุมชนโดยการใช้มาตรการตรวจสอบเชิงรุกเข้าไปตรวจสอบอย่างพื้นที่หรือว่าสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโดยวันนี้ได้ทำการตรวจจำนวน สองร้อย รายซึ่งจะให้บริการตรวจตลอดทั้งวันไปจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาและจะทราบผลในวันพรุ่งนี้หลังผ่านการตรวจไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถตรวจสอบผลได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้จากการลงทะเบียน
ด้านของนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็มีการชี้แจงถึงสาเหตุที่ตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคะเกิดจากการตรวจเชิงรุกทำให้พบการระบาดในสามคลัสเตอร์ใหม่ก็คือที่เรือนจำศูนย์เด็กเล็กและสถานปฏิบัติธรรมโดยลักษณะของการติดเชื้อในระลอกนี้พบว่าส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มกันในการทำกิจกรรมการสังสรรค์แล้วก็การพบปะกันในโอกาสต่างๆโดยเหล่านี้ค่ะมีการละเลยมาตรการควบคุมโรคโดยเฉพาะการไม่สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างขณะทำกิจกรรมร่วมกันท่านผู้ว่าเลยอยากจะย้ำเตือนพี่น้องประชาชนเลยนะคะให้ตระหนักถึงสุขอนามัยส่วนบุคคลเป็นสำคัญและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์ซ้ำรอยค่ะส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรายค่ะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้ยอดสะสมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ
ครับก็ต้องปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่กันทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของที่เน้นย้ำกันทุกวันเน้นย้ำกันถี่ๆก็เพราะว่าต้องการให้เกิดเรื่องของความปลอดภัยส่วนบุคคลด้วย
อืม
ครับ
อยากจะให้ทำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก่อนออกจากบ้านอย่าลืมหน้ากากอนามัยอย่าลืมเจลแอลกอฮอล์อย่าลืมป้องกันตนเองนะคะเพื่อที่จะได้ผ่านมันไปด้วยกัน